เอาละครับวันนี้เราจะมาลองเล่นหมอแบบ no kill ไปเลย แบบไม่ kill ไปเลยดูซิเราจะเป็นหัวแถวได้หรือเปล่า <laughs> โอเค let's go เราจะวิ่งชุบอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ โอเค กูเป็น defense แม่งเสียไปแล้วหนึ่ง sector กว่าจะเริ่ม โอเค let's go ไม่ใช้ปืนเว้ย ไม่ใช้ปืนเว้ย เราจะใช้ไอ้นี่อย่างเดียว ชี้ตูด ชี้ตูดมัน เราจะใช้ความคล่องตัวนะฮะ เราจะใช้ความคล่องตัวของหมอเรา ในการวิ่งชุบเพื่อนอย่างเดียว เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ใครโดน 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 เดี๋ยวกูกำลังไปเพื่อน มาแล้วเพื่อน โอ้ยเฮีย <laughs> ขอวิ่งชุบอย่างเดียวไม่ได้หรือไง เฮ้ยไม่ยิง กูจะไม่ยิง กูจะไม่ยิงใครทั้งนั้น ตั้งปณิธานไว้ กูจะไม่ยิง มาแล้วพวก อยู่ไกลยังวะ ยิงมันสิวะ เอ้า เอ้า ไม่เอา เจอศัตรูอีกกู ไม่เอา ไม่เอา ไม่ยิง โหเต็มตีนเลย เอ้า เอ้า ไม่ยิงเฮียเฮียโอ้โห มาแล้วเพื่อน กูมาแล้วเพื่อน เออ โถ่เอ้ย อ้าว ไม่ยิง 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 อ้า กูจะไม่ยิง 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 โถ่เอ้ย กูจะไม่ยิง โดดกบอย่างเดียวครับ จะไม่ยิง จะไม่ยิง กูจะวิ่งชุบอย่างเดียว เพื่อน เห็นไหม เห็นไหม นี่ ไม่ได้ยิงใครนะ เราก็สามารถขึ้นไปเป็นแถวหัวตาราง ทุยทุยทุยเป็นที่หัวตารางได้เหมือนกันนะ หมอก็สร้างได้ พบเด็กสร้างบ้าน พบหมอสร้างบ้าน ไม่ยิง ไม่ยิง เฮ้ย เพื่อน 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 อู้ ไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อน มาแล้วเพื่อน โอ้โห เอ้า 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 อย่าเพิ่งตายเพื่อน โอ้โห อย่าเพิ่งตาย อาคือตายไฟ แหม ฝั่งนี้น่าจะต้องการหมอ ฉีดฮะ ฉีดอย่างเดียวครับ แมตช์นี้เราจะไม่ยิงใคร แมตช์นี้เราจะไม่ยิงใคร เฮ้เฮ้หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว อย่ายิง หมอมาแล้ว โอ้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 เหี้ยอะไรยิงกูจังเลย ชุบอย่างเดียวฮะ ชุบอย่างเดียวฮะ ชุบอย่างเดียว ชุบอย่างเดียว วิ่งได้วิ่ง ชุบได้ชุบ โอ้โห หมดแล้ว หมดแล้ว ของกูหมดแล้ว รอแป๊บ รอแป๊บ แมวหมอเติมเลือดให้ อุ้ยคือกูยิงไปแล้วหนึ่งนัด ลั่นไปแล้ว
Bite the bullet, you'll be fine.
โทษทีโทษทีปืนลั่นไอ้ ก็ได้อยู่ ไม่เอาปืนไม่เอาปืน อุ้ยระเบิด What the fuck เติมเลือดเติมเลือดอย่างเดียวฮะ เอาไปสโมกไป หมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอมาแล้วพวก ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา ใครตายอยู่ตรงไหนวะน่ะ
Hang in there! The dog's coming! Doctor is here.
อุ้ยอุ้ยสตีนเยอะเลยวิ่งได้วิ่งครับหมอบได้หมอบ โอ้โห ชุบอย่างเดียวฮะหยุดอย่างเดียวชุบอย่างเดียวครับ ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับวิ่งชุบอย่างเดียวครับ
Bite the bullet, you'll be fine. I'm on my way!
หมอกำลังไปหมอกำลังไป หมอกำลังไป
Try not to get yourself hurt, all right?
หมอกำลังไปหมอกำลังไปแล้วทุกคน
The dog's coming!
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอมาแล้ว
Doctor is here.
อดใจไว้ก่อน อดใจไว้ก่อนไปยิงมัน ไปยิงมัน ไปยิงมันหมอไปแล้ว ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา ฉันจะเป็นหมอที่จริงใจ ฉันจะเป็นหมอที่จริงใจฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา อย่าเพิ่งยิงกูสิ โดดครับโดดครับดอกนี้ ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาพวกมึงเอากูวิ่งมาไหนเนี่ย หาเอ้ยอย่างมั่ว ไปตายตรงไหนกันดีวะเนี่ย โอ้โหอาจับตาหุย ฉันมาแล้วหมอมาแล้ว
Bite the bullet, you'll be fine.
ไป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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันทุกคนโอ้โหเป็นไงอะ เป็นไงอะอันดับสี่โดยไม่ต้องใช้กระสุนสักนัด เอ้าก็รีบกดตายกันจังหมอมาแล้วหมอมาแล้วคือทำไมรีบตายกันจังไกลไหมวะ ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล ได้อยู่โอ้โห เออยิงกูจังเลย ยิงกูไรบักห่ามึง เห็นว่ากูเป็นหมอกันเลย มีจรรยาบรรณกันหน่อยสิเว้ย ยิงมันยิงมันยิงมันเฮ้ยอยากยิงเหลือเกิน อยากใส่สักนัดจริงๆ
Doctor is here.
แม่งอยากใส่หัวจักนัดจริงๆเลยนะ ให้ตายเถอะ ยิงมัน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  ยิงมันสิวะมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไอ้ห่าเอ้ย โดนแน่เลยกูโดนแน่เลยกูโอ้โห <coughs> จุบให้เขายิงเอาแต้มเฉยเลยกู ว่าจริงมันไม่ตายจริงหรอวะมันแค่นี้เองนะ ปะโถเอ้ยอยากก็ลั่นหัวสักกระบาลสักนัดเลย ให้ตายเถอะอยากจะลั่นหัวกระบาลมันจริงๆแต่เราตั้งปฏิฐานไว้แล้วว่าเราจะเป็นหมอ ว่าเราจะเป็นหมอ
Bite the bullet. You'll be fine.
สู้เขาเพื่อน อือ sorry ไม่ไหวแล้ว
The dog's coming!
ไม่ไหวแล้วกูเอาเข็มฉีดยาลั่นกระบาลเนาะ ถือว่าไม่ใช่ปืนก็แล้วกันนะ นี่
Healing in progress.
สรุปกูก็ได้1คิวเฉยเลย ป่าเอ้ย มาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้วทุกคน ไม่ต้องห่วงโอ้โหแมงเพียบเลยศัตรูมันไม่เห็นเรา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  โอ้โห โอ้โห เกือบตายไหมล่ะมึงไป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  ปฏิฐานความเป็นหมอ โอ้สตีนเพียบเลยสตีนเพียบเลย ฉีดยาให้ครับฉีดยาให้ ฉีดยาให้ครับยิงมันยิงมัน ฉีดยาให้ครับ มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราชุกเหี้ย ให้ตายแต่ โอ้โหโอ้โห อันนี้อะไรเลยครับ ฉีดยาให้ครับคุณหมอ โอ้โห ขอสักปั้งเถอะวะขอสักปั้งเถอะวะเหี้ยไม่ไหวแล้ว ฉุกเฉินฉุกเฉินไม่ยิงใครหรอกแค่นี้แหละแค่นี้แหละยัง ขี้เกียจไม่อยากให้มันหยุด ไม่อยากให้มันยึดจุดไปเยอะกว่านี้เราต้องวางเสาไว้ มาเกิดกันไอ้พวกไอ้หนูว่าจะไปใช้แต้มด้วยนะอยากให้มันจบแค่ตรงนี้โอเคโอเค ไปลุยต่อลุยต่อลุยต่อ สู้ต่อไปเลยทุกคน แต้มไหลรัวๆเลย <coughs> เอ้ยเสียงเป็นอะไรกับตี้ ดันต่อไปทุกคนดันต่อไป มาหมอฉีดตูดให้ รอก่อนรอก่อน มันก็วิ่งจังเลยเลื่อนน้อยๆเนี่ย <laughs> หมอมาแล้ว หมอมาช่วยแล้วบึ้มบึ้มไหนวะ
You're lucky to have me.
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอมาแล้ว เอาละสู้ต่อไปทุกคน สู้กันต่อไปนะ สู้ต่อไป เพื่อชาติของเราเฮ้ย 42 โดนแล้วเว้ย พวก KKT_kheekathuek เฮ้ยยิง อย่าให้กูต้องยิงนะจะบอกให้ ยิงหัวแตกแล้วนะจะบอกให้
There is here.
อึบมา ชุบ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 ปืนขึ้นมา ปืนขึ้นมา ฉันจะไปใช้ปืนฉันจะไปใช้โอ้โหรถ ไอ้สตีนเอ้ย
Screen cover.
โอ้ยโอ้ยเกือบปืนลั่น แหม เกือบปืนลั่นกับบานไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงเป็นไงนี่แค่ชุบนะจะบอกให้ นี่แค่วิ่งชุบเพื่อนนะอยู่ที่2นะ เออ มันรู้ไปสิวะ คนเป็นหัวแถวอะ ไม่จำเป็นต้องคิวเยอะก็ได้ มึงก็ยิงกูจังเลยขอบคุณครับหมอขอบคุณเพื่อนร่วมอาชีพทั้งหลาย เอาละพวกเรา กูยิงอะไรของกู โอ้โหโอ้โห ยิงมั่วอะไรกูหมอกำลังไปหมอกำลังไป
You've looked better, mate.
หมอหมอชุบไม่ได้ปะ ทำไมอ่ะหมอชุบไม่ได้ ติดรถเหรอ โอ้ย
Hang in there! The doc's coming!
ไม่สนอะกูไม่สนกูจะวิ่งชุบอย่างเดียว
Lucky to have me.
ไป โอ้โห โอ้โหแบบนี้ไม่ไหวนะ
You've looked better, mate.
อย่ายิงกูอย่ายิงกูอ่าฮะเป็นไงชนะ <laughs> อย่างแจ๋ว ดูสิสกอร์รวมเราอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้เป็นไงเฟสสครอส เนี่ยมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้อ่ะมันต้องไอ้เหี้ยอยู่ที่2นะครับ